ว่าใครจะ เพียงผามแล้วอุ้ยไปแล้วโอ้โหย อันตรายนะคะไปไปไปตามไปโอ้ย อือ อ่าอุ้ยโอ้ ดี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  เด็กดีจังเลยครับผม ดีครับลูกดีดีสู้ครับ ดีครับ วันนี้ก็อากาศร้อนนะฮะเพราะว่าสนามเล้งอีกแล้ว เล่นถึงหกทุ่มอีกแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราเราได้ผ่านพ้นไปทีนี้ดู ดูแข็งแรง วิ ขอโทษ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 เพื่อนขอโทษครับ ย่าย่าย่า ยาวๆครับ อันนี้เล่นแค่ครึ่งเดียวนะคะอ่าดีพบไปไปไปตามไปโอ้ย โอเค เขากำลังปรึกษาแล้วฮะ โค้ชบอกว่าไม่ต้องแผนเยอะครับแรกๆไปก่อน พี่การนี่ก็แผนเยอะนะคะ เอาละครับผมกัปตันการเบอร์สิบสองครับ สไลด์ออกไปโอ้โหโดนหลังเต็มไปครับใช่วางเยอะแยะฮะวิ่งเร็วฮะพี่เกม ไม่เหลือนะครับเพราะว่าพี่เกมนี่เขาปาการด่านสุดท้ายของสุดท้ายโอ้โห แรงอีกนิดนึง ไม่เป็นไรครับพี่เอาใหม่ครับนะฮะ อ่าอุ้ยโอ้โห กระเด็นครับกระเด็นกระเด็นไม่เป็นไรครับรอรอด้วยกันรอรอด้วยกันนะคะรอรอด้วยกันนะครับผม เร็ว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 ระวังระวังไปแล้วไปแต่ไม่มีใครไปไปเร็วไปโอ้โหเจอครับเจอเจอเหลืองเล่นพี่พีสุดยอดไปเลย The Legend นะคะของ Dream Team นะคะพี่พีนะคะผม ไปอยู่ที่เท้าพี่เกมฮะ พี่เกมเล่นเบาๆแล้วครับเพราะว่าเรานำแต่ว่าเราก็อยากได้อีกลูกหนึ่ง อุ้ยสวนสวนสวนกังฟูแพนด้าเข้าไป อีจัดหนักจัดหนักจัดหนัก นี่ก็อีกคนนะคะพี่ตั้นนักบอลมารยาทงามที่สุดในโลกนี้ คือเด็กชายตั้นนะคะผม ขวัญใจแม่แม่ พบพบว้าเฮ้ยเอาเหอะเอาเหอะโอ้ย อีอย่างก่อน นี่คือเดอะเทพนะคะ เดอะเทพ หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงในการยิง เป็นความหวังการยิงไกลของเรา พี่เคนไม่ไหวสู้แรงพี่เขาไม่ไหวนะครับผม พี่เคนนี่ตัวบางก็จริงแต่หัวใจยิ่งใหญ่ นั้น ข้ามมาที่พี่เคนอีกรอบ ไปแล้วโอ้โหยอันตรายนะคะ อันตรายนะคะ ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นนะครับ หลังนะครับผมโอเค เฮ้ย ดี พี่ก๊อตโอ้โหยเจ็บเจ็บเจ็บว้าวอุ้ย ถ้าเข้าเมื่อกี้เป็น legend ของจริงนะคะเข้มแข็งแข็งแรงทั้งสองทีมแล้วนะครับ ตอนนี้แต่ว่าอยู่ที่ว่าใครจะเพลี่ยงพล้ำแล้วอุ้ยกีฬาลูกผู้ชายของจริง คือว่านี่เขาใช้วิธีการวิ่งชนกันนะครับผม อ่ะ ยิงไกลๆอุ้ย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 ดีนะลอดขาไว้ยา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 โอ้ฉับไปแบบนุ่มละมุนนะคะอ่ะหัวหัวหัว พี่พีพี่พีพี่พีเอาบอลไว้บอลไว้โค้ชบอกว่าบังไว้ก่อนนะดี ยิงเข้าไปโอ้ยยิงเข้าไปโอ้ยมันคืออะไรอุ้ยเกือบเกือบเกือบน้องก็เหินสูงเกินไปน้องเหินสูงเกินไปขวัญใจของเพื่อนๆนะครับผมอ่าเพื่อนนะไปแล้วพี่ภพลงไปแล้วพี่ภพพี่เวียนะคะจับบอลช้าๆไหลไปเบาๆปึ๊บกลับมาที่พี่เกมระวังให้ดีนะคะอ่าไม่มีปัญหาอะไรพี่เกมอีกพี่เกมยาวไปอีกยาวไปให้ที่พี่พีพี่พีโดนหัวเพื่อนพบ stop แบบเบรกเอียดนะคะเพราะว่าเพื่อนยกขาสูงแล้วหน้าหัวอุ้ยมันคือการอะไรมันคือการมงบอลแบบอะไรตัวมันเองยังไม่รู้เรื่องเลยว่าคืออะไรครับตอนนี้ก็คือใจเย็นๆกันทั้งสองฝ่ายเกิดเกมเริ่มร้อนแรงนะคะเพราะว่าเราก็อยากจะเอาคืนอุ้ยอุ้ยอุ้ยเสาช่วยชีวิตเสาช่วยชีวิต
ก้าวเขาใหม่ดิ
ดีมากครับดีมากออกไปแล้ววิ่ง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 ให้ไววิ่งให้ไวไวอีกไวอีกเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วว้ายว้ายเขาสะกิดนิดเดียวเอง ไม่ทันแล้วค่ะเพราะว่าเพื่อนสูง เล่นเล่นเล่น ยา เล่นเล่นเล่น อ่าบอสดีไปแล้วฮะกันครับกันกันน้องกันกันอ้วกนะครับที่เป็นที่รักของพ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนครับ เป็นน้องน้อยสุดนะคะแต่อยากเล่นโค้ชบอกว่าเล่นเลยไปเลย อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะ โค้ชบอกขอแข็งแรงหน่อยครับแข็งแรงนิดนึงนะฮะบอสครับเน่ในการแย่งบอลนั้นให้รู้ไว้เลยว่าใครก็จะมายุ่งกับบอสไม่ได้นะครับผม เพื่อนรีบห้ามกันเลยนะคะยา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 โอเค อ่า ใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นใจเย็น เราเราเล่นบอลนะคะผมถ้าเกิดเราเล่นบอลเราจะเป็นเพื่อนกันนะคะ เราจะไม่เล่นเพื่อนนะคะผม ไล่ฮะไล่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 โอ้ได้แล้วได้แล้วเพื่อนได้แล้วยิงยิงไม่ยิงไม่ยิงอีกไปไปเราได้แล้ว สู้ลูกโอ้โหสู้สุดใจสู้สุดใจไทยแลนด์ เออ อันนี้โกประตูเราได้รับการฝึกฝน ฝึกฝน สองศูนย์นะคะแมตช์แรก <laughs> เก่งมากครับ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  ขอบคุณโค้ชครับ ขอบคุณโค้ชครับ